สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers กันอย่างเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกาชา ตามล่าเจสสิก้าธาตุแสงนะครับผมก็คือเจสสิก้าดอกไม้ไว้อาลัยนั่นเองนะครับผม เห็นคนอื่นเปิดได้เยอะแยะมากมายโคจิก็อยากเปิดได้บ้างนะครับผมอิจฉามากๆเลยนะครับผมก็เลยเอา ID นี้นะครับผมมาเปิดนะ ID ชินจังแล้วก็ฮิมาวริมาเปิดนะครับผมก็แอบเปิดนะผมก็แอบเปิดอยู่ประมาณ30ใบนะครับผมมันก็ไม่ได้มานะครับผมเจสสิก้า คือแบบผมก็แบบอิจฉาคนที่ได้นะครับผมมันก็มีคนที่ได้แล้วก็ไม่ได้แหละแต่คนที่ได้ก็เป็นคนส่วนน้อยแต่คนที่ไม่ได้ก็เป็นคนส่วนเยอะ ซึ่งผมก็อยากเป็นคนหนึ่งในนั้นที่ได้นะครับผมก็คือเจสสิก้าดอกไม้ไว้อาลัยนะครับถ้าได้มาผมก็จะปั้นต่ออย่างรวดเร็วเลยครับผม ก็อาจจะเก็บตั๋วต่อหรือไม่ก็จะปั้นเอาเก็บ ruby เพื่อไปเปิด collabo เลยนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปถึงจุดนั้นก็คือต้องเปิดได้เจสสิก้าดอกไม้ไว้อาลัยก่อนนะครับ ไอดีนี้มีชินจังกับฮิมาริด้วยนะ ก็ผมได้เปิดคือรอบ collabo ชินจังผมได้เปิดเกียร์ไป1รอบนะครับผมแล้วก็เกลือ ซึ่ง quest ก็ทำไปแล้ว1อันได้ ruby ไปแล้ว100แล้วก็ผมเปิดแพ็กเกจ เริ่มต้น ได้แล้วนะครับผมเปิดแพ็กเกจเริ่มต้นได้โคนี่ของข้าว ไอดีนี้ผมเกลือมากๆและผมก็ไม่รู้ว่าเจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรมันจะมาในไอดีนี้หรือเปล่าถ้าไม่มาก็เท่ากับว่าไอดีนี้ผมเกลือของเกลือมากๆเป็นไอดีแรกที่ผมเกลือที่สุดนะครับผม น่าจะใช่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับผมมี100ใบนะเป็นไอดีแรกด้วยที่ผมเก็บเอาเองนะครับเก็บตั๋วเอาเองนะมันมี comeback ด้วยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดใช่มี comeback ด้วยนะครับ30ตัวยังไม่ได้ทำเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยว มาเปิดอันนะครับผมมาเปิดกันลุ้น เดี๋ยวมันจะมาก็มาครับผมไม่คาดหวัง <laughs> ไม่คาดหวัง ไม่คาดหวังยังไงก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วไม่คาดหวังยังไงผมก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วอยากได้เจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรมากๆอลิสค่ะเหรอ มันไม่มาเลยนะ ผมก็เอือมละอากับเจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรมาก ผมเปิดใน ID ผม2 ID ไม่มา เปิดใน ID นี้มันจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมซารี่เมกาชีน2รอบเลยนะ2รอบเลยนะโอเค3 4 5 6 7 8 9ไป มาทีเถอะอยากให้ ID นี้ได้เจสสิก้าแสงมากๆ เพราะว่ามันจะพัฒนาทีมได้ดีมากๆเลยครับผม ขอเหอะแบบขอจริงๆนะครับผม มูนักพเนจร คุณผู้ชมคิดว่า ทางเกมเขา ทำกับโคจิเกินไปหรือเปล่า โอ้ กว่าจะเก็บได้นะโอ้โหตัวซ้ำอลิสขาแล้วถ้าเปลี่ยนจากอลิสขาแล้วเป็นอลิสติกิผมจะไม่ว่าอะไรเลยนะ โอ้ย my god ทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยอดใจไม่ไหวนะครับว่าจะเก็บตั๋วไว้สุ่มตอนโคโลโบแต่ว่า ผมเกลือหนักมากไง ก็เลยแบบอดใจไม่ไหวสุ่มไปเลย คือมันเพิ่มโอกาสแบบเอ้ยไม่ใช่สิมันก็พิกอัพถ้าแสงมาทั้งทีมันก็น่าจะให้ผมนะสักตัว ลีอาโอ้โห หมดคำสิว่าหมดคำจะพูดนะผม my god ขอเหอะเจสสิก้าแสง โอ้โหจะเล่นรถเข็นเด็กน้อย อ่ะเปิดไปเถอะนะครับผม ขออยากได้มากครับผมอยากได้มาก ผมแบบไม่ค่อยมีดวงกับการเปิดกาชาเลยเนี่ยอยากได้เจสสิก้าแสงโอ้โหพิโก้ริมหาดไม่ได้ครับผม ขออนุญาต เอา โคโลโบเครยอนชินจังมานี่แล้วก็ เอากล่องข้าวมาเป็นของดูต่างหน้า โอเค เห็นไหมผมเกลือมากๆเลย <laughs> กล่องข้าว เกินไปครับผม คืออยากได้มากอยากได้จริงๆนะครับผม ถ้าได้มาไอดีนี้ก็อนาคตไกลแต่ถ้าไม่ได้ก็เรียบร้อยเจสสิก้าเป็นเจสสิก้าเหมือนกันแต่เป็นเจสสิก้าอินดินแดงซึ่งตัวนี้ ใช้อะไรไม่ได้ครับผมใช้อะไรไม่ได้จริงๆ เจสสิก้าดอกไม้อะไรอยู่ไหนเนี่ยขอเถอะ คือ skill มันดีมากๆนะครับผมคือมันครบเครื่องนะครับผมทั้ง damage แล้วก็ตัว buff คือตัวนี้มันครบเครื่องจริงๆนะครับผม อยากได้มาจริงๆนะครับ โอ้โหเรา โอ้โหนักดำน้ำเบา เอาละ50ใบผ่านไปนะคุณผู้ชม50ใบผ่านไปก็ยังไม่ได้นะครับผม อ่ะ เป็นไงเป็นงานเหล่าวันนี้นะครับผม มูลอัศวินชั้นต้นโอ้โห โอกาสมันไปอยู่ไหนหมดเนี่ยทำไมผมเห็นคนอื่นได้เยอะแยะแต่ทำไมผมไม่ได้วะเนี่ย มันคุณผู้ชมคิดว่ามันแปลกไง100ใบถ้าไม่ได้ก็ผมเกินจริงๆแหละผมน่าจะไม่มีดวงกับ กาชาธาตุแสงนั่นแหละนะครับผม เจแวมไพร์ ยกเลิก ยกเลิกเท่าไหร่ก็ช่างมันนะผมรู้สึกว่าการยกเลิกก็แค่การบรรเทาการเจ็บปวดของตัวเอง มาครับผม มันจะได้มันต้องได้หน่อยสิโอ้โหดัมปี้เกิน เอาล่ะคุณผู้ชมนะครับผมคุณผู้ชม อีก ได้อีก8รอบ อีก8รอบนะครับ ถ้ามันไม่มาก็คือไม่มาแหละ แล้วก็ผมอาจจะ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงกับไอดีนี้นะครับเพราะว่ามันเกลือมากๆคนนี้มันลูกโป่งอะเปิดมาเลย ฟองสบู่ โอ้โหเอ้ยโอ้โหมันทำไมมันมาในเนี่ย เอ้ยไม่น่าจะสกัดแสงจะได้เซนลี่กับสวินหมากรุกอะไรเนี่ยผมไม่ดีใจเลยนะเว้ยคือผมอยากได้เจสสิก้าแสงอ่ะเอ้ย มันไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหอันเนี้ย มันไม่ได้เลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิโอ้โหเจสสิก้าแต่ไม่ใช่เจสสิก้าดอกไม้อะไรอ่ะ โอ้โหเจสสิก้ามาติดกันอ่ะเอาเจสสิก้าดอกไม้อะไรให้ผมหน่อยสิโอ้โหต่อไป ผมได้ตัวกันบินตัวใหม่คุณผู้ชมในกาชาพิกอัพธาตุแสง คิดเอาแล้วกัน โอ้โหเรียบร้อย ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ คือผมไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆคือแบบ เอา100ตั๋วมาแลกกับสลีอัศวินหมากรุก โอ้โห100ใบผมหายไปในพริบตาคุณผู้ชม <laughs> ผมไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรแล้วนะครับผม โอเคไม่เป็นไรนะผมก็ทำใจแล้วก็ยอมรับมันนะ เจสสิก้าแสงต้องลาก่อน <laughs> ผมไม่มีอะไรเปิดแล้วนะเนี่ยคือผมหมดตัวแล้วนะคือผมหมดตัวจริงๆนะครับผม100ตั๋ว ได้สลีอัศวินหมากรุกมาแค่ตัวเดียวที่ใช้ได้ ดูคือเจสสิก้ามาหมดเจสสิก้าคือมาหมดแต่เจสสิก้าดอกไม้มาอะไรมันไม่มา คือมัน คิดเอาแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับผมคิดเอาแล้วกันนะ คือแบบเกินไปนะครับผมเกินไปแบบเกินไปจริงๆไอ้ทีนี้ก็ยังเก็บตั๋วต่อได้อยู่นิดนึงนะแต่ไม่รู้ว่าผมจะเก็บตั๋วต่อดีหรือเปล่าเพราะว่าเริ่มท้อใจกับไอดีนี้แล้วนะครับผม มันก็สวยดีนะไอดีนี้แต่ว่า ผมเปิดแพ็ค89ได้เกลือไงแล้วก็ อันนี้ก็ได้เกลือด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้ว50 รูบี้กับ2รอบไปแล้วอะ ไหนๆก็ไหนๆเลยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมไหนๆก็ไหนๆนะครับ โอเค รักเวทเจมโอเคไม่ได้ไม่ได้ผมว่าไม่ได้แน่ๆทำไมเขาเปิดได้เกลื่อนกาดจังวะเขานี่นักมายากลหิมะไม่ได้ครับผมไม่ได้ หมดตูดครับผมหมดตูดไม่ได้แล้วนะครับผมไม่ได้แล้วนะก็เดี๋ยวก็คงคิดว่าจะเอายังไงกับไอดีนี้นี่นะก็ขอคิดก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยว คลิปสั้นเกินไปเดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปเดี๋ยวผมไปเล่น PVP ใน AD ต่างๆก่อนนะครับผมโอเคนะ โอเคผมเดี๋ยวเรามาเล่น PP กันสัก 2-3 รอบแล้วกันนะครับผมก็ มาที่ AD เอเลนเยเกอร์ดีกว่านะครับเอเลนเยเกอร์นะ เกลือขนาดนี้ผมต้องทำใจกับการเล่น PP แล้วแหละนะครับผม ก็ต้องสู้กันต่อไปเพราะว่า ยังไงซะ ผมก็ต้อง เปิดให้ได้ธาตุแสงธาตุมืดสักวันแหละนะครับ โอเคลุยกันเลย let's go นะครับผม มาผมจะขย้ำทีมอื่นให้หมดเลยถ้าผมชนะรวดนะแต่ถ้าผมแพ้ก็นั่นแหละครับผม อ้ายไม่ก็ผมลืมเปลี่ยนทีมคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมลืมเอาตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวเล่น PV ผมมาอันนี้เป็นตัวจัดทีมกิเลสผมนะครับผมลืมใส่ตัวPP ผมนะครับ เอเลนมันก็ยังขวางดีอยู่นะ คือผมชอบเอเลนมากเลยนะคือแบบ พอเอามาเล่นอีกพอผมได้แตะมันอีกครั้งคือผมชอบมากเพราะว่า มันป่วนแบบป่วนดีมากๆนะครับผม ไปเลยพวกนั้นละขย้ำมันให้หมดนะครับผม ขย้ำมันให้หมด โอเคลุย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 เลยนะครับผม จะบอกนะว่าผมแพ้เนี่ย มันก็ต้องมันน่าจะชนะนะ ถ้าเกิดว่าทีมเขาแบบ ไม่ได้ถึกอะไรแบบนี้แต่ว่าโดเรนโจเขาทำไมถึกจังเลย อ๋อเขาเริ่มตีตื้นแล้วเพราะว่า เอ๊ะ แปลกๆนะ แปลกๆแล้วตอนนี้คือแปลกๆมากแปลกมากเลยตอนนี้นะครับผม โดเรนโจเขาถึกมากเลยนะ แต่ทำไมพอผมเอาโดเรนโจมาเล่นเองทำไมรู้สึกว่ามันไม่ถึกเลยวะ สงสัยเกมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งเนี่ย โอเคครับผมก็ทีมผมเยอะกว่านะ รู้สึกว่าเหลือแค่โดเรนโจที่เหลือรอด ไปเลยครับผม สตาร์เบอร์สตีม <laughs> อ้าวผมแบบ100ตัวคิดเอาแล้วกันคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันนะครับผม100ตัวของผมได้ซันรี่อัศวินหมากรุกที่ใช้ได้ตัวเดียว คือผมเปิดในพิกอัพธาตุแสงแต่มัน กลับได้ซันรี่อัศวินหมากรุก คือผมก็ไม่เข้าใจความหมายเหมือนกันนะครับผมที่ทางเกมจะให้ผมมาทำไม โอเค let's go ลุยเลยครับผมมา โอเคขอเอาไม้แบบนี้โอเค บ่นไปก็ไม่ได้อะไรครับไม่ได้อะไรของคุณมาก็ต้องทำใจ ต้องทำใจสถานเดียว ทำใจแบบทำใจมากๆนะครับ สักวันมันต้องเปิดได้นะครับผมมั่นใจเลยสักวันผมต้องเปิดแก้แค้น ผมต้องเปิดแก้แค้นให้ได้ ต้องเปิดให้ได้เลยทีเดียว โอเค เดี๋ยว ขอเล่น PVP ก่อนนะครับผม ต้องคลายเครียดด้วย PVP นะ ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะเอาที่ระบายลงไว้ไหนนะครับผม ทีมนี้ไม่น่าได้ คือทีมแถวๆเนี้ยคือมันเริ่มแบบ มีแต่คนโหดๆนะครับผม โอเค ไหนดูซิ ผมพอจะตีทีมไหนได้บ้าง ตีทีมไหนได้บ้าง โอเค ไหน โอ้โห ธาตุไม้เยอะมาก ไม่สู้ดีกว่า เสี่ยงเกินไป เฮ้ย ทีมนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตีเป็นทีมสุดท้ายแล้วกันนะครับผม โห ผมรีมาเยอะมาก มันมีทีมที่ตีได้อยู่แต่ผมแบบ ไม่ค่อยมั่นใจในทีมตัวเอง แต่ที่จริงคือมั่นใจแหละ โห ทีมตึงๆทั้งนั้นคุณผู้ชมนะครับ คิริวไม่เอาอ่ะ ฮิมาริก็ไม่เอา ทำไมมีแต่เลเวลตำนานเนี่ย โอ้ย เมโลดัส มันพอจะมีทีมที่สูสีสูสีกับผมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ทำไมเลเวลตำนานเยอะจังเนี่ยนะครับผม อย่าบอกนะว่าพอผมจะขึ้นไป เพชร เอ้ย ทองหนึ่งได้มันก็จะยากขึ้น ซากุระ ทีม เอ้ย เจสสิก้า อ่ะ ตีไปเถอะนะครับผม ไม่ ผมไม่ยอมแพ้ ผมจะไม่แพ้เจสสิก้า ผมเครียดแค้นเจสสิก้ามาก โอเค มา ทีมนี้ ลองดูแล้วกันนะครับ ทีมนี้ ไป let's go หมดคำจะพูดครับผม ลุยลุย ต้องเอาทีมนี้มาระบาย เพราะว่าทีมนี้แข็งแกร่งนะครับ เอเลนข้ามไปเลยลูกพ่อ เอเลนข้ามทะลุมิติไปเลย โอ้ย เอาเว้ย เอาเว้ย เอาละ เอเลนเริ่มทำเกมแล้วครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวก็ไม่แน่ก็ถ้าผมแบบ เก็บตั๋วอะไรอีกได้ก็จะมาสุ่มอีกแล้วกัน หรือไม่ถ้าอดใจไม่ไหวจริงๆก็จะเอาโคโลโบสลามมาสุ่มนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 400 รูบี้แต่ก็ไม่น่ามาสุ่มหรอก เพราะว่าผมจะสุ่มแค่ตั๋วนะ ที่เหลือผมไม่สุ่มนะครับ โอเค รอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า เพราะว่าเขามีธาตุน้ำเยอะมาก ทีมผมมีแค่ เอเลนเยเกอร์นะครับผมที่เป็นธาตุ damage ธาตุน้ำได้กับฮิมะกับฮิเมะนะครับผม แต่พอผมพัดมันก็จะตายหมดเลย <laughs> นะครับผมก็ถือว่าดีมากเลยนะครับผม โอเคก็รอบนี้ชนะไปสบายๆนะครับ โอ้โหโคนี่มัธยมนี่โคนี่มัธยมเนี่ยผมรู้สึกว่าในลีกสูงก็ยังใช้อยู่นะ ผมเจอทีไรคือแบบมันตายยากมากนะครับผมมันตายแบบตายยากกว่ามูลดุริยางค์อีกละนะครับผมมันตายยากกว่ามูลดุริยางค์อีกนะ จริงๆนะครับผม โอเค ขึ้นทองหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาเปิดกาชาเพิ่มกับกาชาพิกอัพธาตุแสงนะครับผม ผลสรุปก็คือเจสสิก้าแสงไม่มานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยว ไปตอนโคลโบเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวนะทำไมผมเอาเร็วหนักมาเนี่ยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย